สวัสดีครับอันนี้ก็มาใหม่เมื่อวานฮะก็ก็เป็น Golden Eagle นะฮะรุ่นนี้ก็หายไปนานครับเหมือนกับ บี บี เลยครับก็น่าสะสมมีรุ่นครับบอกราคาไปเลยครับไม่พูดพลาดทำไป หกพันห้าร้อย บาทพร้อมเล่นพร้อมส่งฟรีนะฮะก็อันนี้ได้ลูกบีไป ศูนย์จุดสองศูนย์ กรัมมาตรฐานก็ สองพัน นัดนะครับมีโปรพิเศษให้อีกเพิ่มอีกห้าร้อยนัดเป็น สองพันห้าร้อย นัดแก๊สลายพรางพร้อมเล่นแล้วก็เป้าสิบแผ่นมีคูปองลุ้นรางวัลฮะหนึ่งแล้วก็มีโปรสองนะนี่โปรหนึ่งเนาะแล้วโปรสองมีส่วนลดให้อีกนะฮะจากราคาที่ หกพันห้าร้อย แล้วก็มีสะสมแต้มพร้อมส่งฟรีนะฮะราคาแพงนะฮะเดี๋ยวนี้ค่อนข้างส่งครับโอเคนะครับเดี๋ยวเปิดไปแล้วฮะเดี๋ยวเราทดสอบให้เห็นเนาะครับ เพราะว่าเราจะเป็นร้านที่ต้องรีวิวนิดหน่อยนะฮะ เผื่อเช็คสินค้าไปในตัวเนาะเกิดเอามามันยิงไม่ออกแก๊สรั่วก็เป็นเรื่องใหญ่นะฮะ ก็อยากไม่อยากส่งไปส่งมาเนาะ ให้ลูกค้าเช็คก่อนนะฮะแต่ถ้าก่อนส่งเราก็ไม่เช็คแล้วนะฮะเราไม่ยิงนะฮะเพราะว่าจะยิงตอนทดสอบตอนรีวิวนิดหน่อยนี่นะฮะประมาณนี้ magazine ให้นะครับในนี้ มีคู่มือให้เนาะของ Golden Eagle งานก็งานดีอยู่ครับใช้ได้ฮะงานจีนแต่ราคาประหยัดมากนะฮะ มีที่เสียบนี่เนาะตรงที่ออกแล้วก็มีลูกให้นิดหน่อยแต่เราแถมให้เยอะฮะสองพันห้าร้อยนัดมีไม้เวลาลูกติดด้วยฮะต้องเอาออกก่อนฮะ เป็นแค่นี้ไม่ออกมันไม่ดีนะครับจะเสียได้นะฮะเวลา ยิงซ้ำมากๆก็คงจะพังนะฮะ ก็ต้องถนอมหน่อยนะครับเดี๋ยวเราเช็คน้ำหนักก่อนเนาะ <laughs> กระบอกยาวนี่มันน้ำหนักมันเยอะกว่าอยู่แล้ว เป็นแนว โอเค นะครับ นะครับนี่ ก็ นะครับชั่งน้ำหนักก่อนนะฮะโอ้สุดยอด หนักอยู่แล้วฮะสมจริงโลหะเกือบทั้งกระบอกอยู่แล้วฮะ
สามหนึ่งศูนย์ศูนย์
มีพลาสติกบ้างครับผมมีพลาสติกบ้างเป็นพวกอะไรนะฮะพานท้ายเป็นอันนี้ก็ประมาณนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวผมทำการกดมาตรงนี้นะครับ นะครับแล้วก็กดท้ายนะฮะ แล้วเราก็ฉีดซิลิโคนเยอะๆนะครับปืนแก๊สนี่ต้องฉีดซิลิโคนเยอะๆ เพราะว่ามันจะหล่อลื่นดีนะฮะ เหมือน เอ็ม เค สิบหก ที่ขายไปนะฮะ อันนี้ก็ฉีดปากแม็กหน่อยเติมแค่ไปเลย ครับผม นะครับ ไม่เยอะนะครับผม เพราะว่าเราต้องทำการยิงสั้นมันไว้ โอเคนะครับ ลูกก็ต้องเอามาใส่อย่างนี้ฮะ ต้องใส่ปากด้วยนะครับถึงจะกดลงนะฮะ นะครับ กดไปอย่างนี้ครับ ครับ กันนะฮะ นี่ครับตรงนี้กด ก็ได้นิดหน่อยนะครับประมาณนี้โอเคนะฮะ โอเคนะครับอ่านี่เราก็เติมกระสุนแล้วฮะเรียบร้อยเติมแก๊สเรียบร้อยฮะต้องตึงๆนะครับนี่ก็โบนี่ก็ค้างไว้นะฮะแล้วก็ตบโบนะครับผมฮะตบโบเนาะตบข้างบน ครับอ่าให้ไปดูเลื่อนเข้าแต่ตอนเข้านี่ต้องเข้าให้แน่นๆนะครับผมครับ อ่ารู้สึก จะเลื่อนเข้ายากกันนะฮะ เออเอาแน่นๆครับ นะครับแล้วก็ต้องเข้าไปแบบนี้ ครับตบให้มันเข้าไปเลยฮะแอบโอเคนะฮะแล้วก็นี่คือล็อกได้นะฮะแล้วก็ปรับ คือนี้ล็อกมาก่อน นะครับสองสองด้านเลยฮะล็อกนะ สองฝั่งนะเจ๋งมากเอาฮะนี่ก็ปรับ semi ก่อนฮะเดี๋ยวยิงเป็น ความแรงก่อนเนาะวัดความแรง โอเคนะครับความแรง วัดความแรงแป๊บหนึ่ง นะครับอ่าความแรง โอเคนะครับ โอ้โหสี่สองเจ็ดนะฮะโอ้โหแรงมาก สี่หนึ่งศูนย์ นะครับโอเคก็สี่ร้อยกว่านะฮะประมาณนี้ นะครับโอเคนะฮะก็ยิงไปตามนี้เนาะก็ดูมีศูนย์เราปรับได้นะฮะคือเลื่อนซ้ายขวาได้อันนี้ศูนย์หน้านี่ศูนย์ตายเนาะอันนี้สามารถถอดได้นะครับผมถอดแล้วใส่ถอดใส่อะไรก็ได้นะแล้วแต่ scope นะฮะ ก็ยิงได้เจ๋งออกมา โอ้โหแม่นนะเนี่ยเจ๋งเลย โอ้โหเจ๋งกระเด้งมาเลย โอ้โหแม่นโอเคนะครับลองปรับ full auto เลยฮะ ครับมันจะชากแรงมากนะดูตรงไหลด้วยฮะดู blowback ด้วยนะฮะ โอ้โหคาสไลด์โอเคนะครับสนใจทำครับ หกพันห้าร้อย บาทพร้อมเล่นพร้อมส่งฟรีนะฮะรับสามโปรโปรพิเศษจัดส่งฟรีนะครับโอเคนะครับพบกับร้านบีกันพะเยาสินค้าดีมีคุณภาพราคาประหยัดนะฮะน่าสะสมน่าสั่งซื้อเราจัดส่งให้ทันทีนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ